เอราวัณแรงบันดาลใจใหม่ที่ผสานวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ให้สอดคล้องกับธรรมชาติที่ร่มรื่นและเรียบง่ายกับบ้านหรู4แบบ4สไตล์ ดีไซน์ที่คำนวณทุกตารางนิ้วให้ลงตัวงดงามทันสมัยอย่างมีระดับบนทำเลทอง ใช้วัสดุในการก่อสร้างที่มีคุณภาพได้มาตรฐานจาก SCG ทุกพื้นที่คือคำตอบของคุณจัดสรรได้อย่างครบครัน เอราวัณบ้านคุณภาพที่คำนวณทุกอย่างให้ลงตัวกับการใช้ชีวิตในแบบของคุณสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 084 404 9588 และ 081 873 7380